GaiJuGarden สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ GaiJuGarden จะพามาดูการแยกหน่อแดงนครค่ะ ไม่ใช่อะไรก็คือตอนนี้ต้นแดงนครของเราโตเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ให้หน่อมาแล้วสองหน่อนะคะ เราก็เลยคิดว่าเออช่วงนี้ก็ฝนเริ่มซาแล้วเนาะก็ใกล้ เข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแยกหน่อต้นไม้ที่เราต้องระวังเป็นพิเศษอย่างแดงนครนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมการแยกหน่อแดงนครกันค่ะ ตอนนี้มีอยู่สองหน่อถ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก้านต้นใหญ่มาก ก้านต้นแม่ก็คือแบบใหญ่ มากๆเลย อึ๊บ อ่า อูรากแน่นมาก รากก่อนอึ๊บ นี่นะคะ โอ้โห รากเดินแน่นมากแล้วแหละ เอาจริงๆก็คือแบบ อืม แต่ว่ารากมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่ามันเนื่องจากแบบก็คืออัดกันเยอะแล้วแหละ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกเนาะ เจอฝน คราวที่แล้วที่รื้อไปได้ต้นหนึ่งนะคะ ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรเลยแหละ แล้วก็พี่มีลูกค้ารับไปแล้วนะคะ ก็โตไวสมบูรณ์นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาเลยว่าแบบรับไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเค อืม มา อ่า ความสำเร็จนะคะ นี่คือหนึ่งหน่อ อุ้ยรากใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ เอ่อ น้องเป็นหน่อติดแม่นะคะ ติดต้นแม่ก็เง่า ก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้แบบเง่าไม่ค่อยยาว อืม เป็นหน่อที่แข็งแรงมากเวอร์นะจ๊ะ อ่า เห็นไหมคะ อันเนี้ยถ้าเทียบ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนาะ สองอันนี้นะคะ ก็คือความเล็กใหญ่ต่างกันมาก อันนี้ก็คือเป็นหน่อแรกแหละ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นหน่อที่สองเนาะ แล้วก็ดูด้วยความเขาติดต้นแม่มาก ดูเห็นรากไหมคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูใต้ใบก่อนนะคะ แดงทุกใบ ใบเก่าแค่ไหนก็แดง นี่คือเอกลักษณ์ของแดงนคร นะคะ เนี่ย เด็กๆ ลูกเด็กเล็กแดงออกมาก็แดง ยังไงก็แดง นะคะ โอเค ก็ดูต้นแม่ อันนี้ให้ดูใบเก่าที่สุดเลย เก่าแก่ที่สุดละ อันนี้คือใบเก่าเลยนะ ก็คือมันก็ยังมีความเหลือบแดงเห็นไหมคะ มันไม่ได้เขียวซีดไปซะทีเดียว มันก็ยังมีแบบเหลือบออกชมพูให้เราเห็น อย่างแบบอันนี้คือเก่ามากแล้วนะ ใบนี้น่าจะประมาณครึ่งปีได้แล้วมั้ง นะ แล้วก็อย่างอันเนี้ย อันเนี้ยก็คือ อ่ะ อันนี้ก่อน เห็นไหมคะ ก้านใบยังคงแดงนะคะ แล้วก็ เนี่ยแดง ยิ่งแบบใบใหม่มากๆ ยิ่งแดงชัด เนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ แล้วเอกลักษณ์ที่เราดูได้ชัดที่สุดของความเป็นนครเลย ที่จะบอกว่าเห็นแล้วแบบนครไม่ต้องพลิกดูหลังใบเลย ก็คือความบิด เกลียว ที่ปลายใบนะคะ ใบมันจะเหมือนแบบมีความเหมือนลมพัดตลอดอะ ใบมันจะพลิ้วนะคะ มีความบิดเกลียวเห็นไหมคะ ทุกอันบิดเกลียวหมดนะคะ ขนาดใบเก่าก็ยังบิดเลย ตัวใบใหม่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใบใหม่ล่าสุด ใบใหม่ล่าสุดเนี่ย ปลายใบเขาก็จะกระดกนิดนึง มีความเกลียวขึ้นมานะคะ ตีเกลียวนิดนึงดู
ใต้ใบ
ให้ดู อันนี้คือใบใหม่ล่าสุด เนี่ยดูความแดง แต่คือไม่ว่าจะแดงไหนก็แดงค่ะ จันแดง จันเสน่ห์จันแดงยังไงก็แดงนะคะ ถ้าเป็นใบล่าสุด จะมาบอกว่าโอ้โหหลังใบแดงขนาดนี้คือแดงนครอย่างเงี้ย ก็เราว่ายังแยกไม่ได้ขนาดนั้น เราว่าดูที่ ถ้าจะดูก็คือดูที่ปลายใบนี่แหละ ที่ดูชัดที่สุดแล้ว แหลม แล้วก็ตีเกลียวนะคะ มีความพลิ้ว อันนี้ก็เป็นเสน่ห์มากๆของเสน่ห์จันทร์โบราณ แดงนคร แดงโบราณนครนะคะ ก็คือถามว่าทำไมถึงไม่ตัดดอก พอดีบางศาสตร์ก็บอกว่าถ้าเก็บดอกไว้จะแตกหน่อเยอะ เราก็เลยเก็บดอกไว้นะคะ ก็ได้หน่อมาพอสมควร ก็เลยยังคงเก็บดอกไว้อยู่ แต่ว่าก็ตัดตามร่วงโรยค่ะ ไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมดซะทีเดียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำดินใหม่กันละ
นะครับอ่าเห็นความด่างของใบเขาไหม ใบ
และนี่ก็คือหน่อของแดงนครนะคะ ที่เราแยกไปนี่ก็อายุได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูใต้ใบก่อน นี่ของจริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เราบอกนะคะว่าเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆของแดงนครก็คือความพลิ้ว มีปลายใบบิดเกลียวนะคะ นี่บิดทุกใบนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะแบบบิดเป็นเกลียว ซึ่งเราจะไม่เจอในแดงโบราณหรือเสน่ห์จันแดงอื่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเราแยกมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าก็คือหลอดยังไม่ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่มีหลอด แต่ อันนี้ก็คือมีหนึ่งหน่อ เตรียมจะขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็นเขี้ยวเล็กๆ ก็สำหรับต้นนี้นะคะ เราแบ่งปันนะคะ ก็สามารถทัก inbox หรือว่าเข้ามาคุยกันในเพจได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม GaiJuGarden นะคะ ได้ในทุกช่องทางค่ะ ทั้ง Facebook YouTube ไอ จี นะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ